สวัสดีครับวันนี้ครับช่องพี่วุฒิสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้อยู่ที่วัดพระบาทครับภูแฝดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ด้านหน้าที่จะเข้าไปครับเราจะเห็นเรือรู้สึกจะเป็นเรือสำเภามั้งเนี่ยครับเรือสำเภา เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในครับเข้าไปรอยพระพุทธบาท ข้างในจะสวยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวติดตามพี่วุฒิเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้คือทางเดินนะครับทางเดินเข้ามาในวัดพระพุทธบาทภูแฝดแห่งนี้จะต้องถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าเดินครับพื้นก็เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับเดินจากที่ราบก็จะขึ้นมาสู่ด้านบนซึ่งเป็นที่สูงนะครับเป็นภูเขาเป็นภูครับระหว่างทางก็จะมี มีไทรฮะด้านนี้ ไทรก็คล้ายๆไทรงามฮะ แต่น้อยกว่าอันนี้เป็นต้นไทร เดินเข้ามาเรื่อยๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับก็จะเห็นพระปางนาคปกอยู่ด้านหน้าเลยครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดครับร่มรื่น ข้างบนก็เป็นศาลาศาลาอะไรยังไม่ทราบครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาขึ้นไปครับแต่จะขอเข้าไปด้านหลังก่อนนะครับ ภายในด้านหลังครับของวัดพระพุทธบาทครับภูแฝดอันนี้เราเดินขึ้นภูมาเลยฮะ ขึ้นภูก็คือภูเขาลูกเล็กๆครับ อันนี้คือ พระพุทธรูปฮะ ปางนาคปกองค์ใหญ่มากครับเป็นเด่นสง่า อยู่ข้างหลังวัดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดินจากที่ราบขึ้นมาที่สูง ตอนนี้ยืนถ่ายอยู่หน้าองค์ พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับก็มี น้องหมาออกมาต้อนรับออกมาเห่าเราแล้ว พระพุทธรูปทรงปางนาคปกครับที่ วัดภูแฝดนะครับ ลักษณะครับภายหลังภายในหลังวัดครับก็จะมีหินหินทราย รูปเจดีย์ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือด้านหลังครับด้านวัดนี้ต้องถอดรองเท้าครับ เจ็บเท้ามากเหมือนกันนะครับเนี่ย พื้นก็เป็นขรุขระขรุขระตะปุ่มตะป่ำอันนี้เป็นพื้นทราย คงไม่ได้ลงไปนะครับใส่ถุงเท้าอยู่ ลงไปทรายติดแน่ๆเลยก็ถ่ายมาให้ทุกคนดู บรรยากาศครับหลังวัด ที่พี่วุฒิเดินอยู่นี่ก็คือยอดเขาเตี้ยๆนะฮะเป็นภูครับไม่สูงเท่าไหร่ บนยอดเขาครับเดี๋ยวในศาลานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับ ว่ามีอะไรครับ ปรากฏว่าข้างในนี้ครับในศาลา มองเข้าไปมืดตื้อเลยไม่มีอะไรครับก็ผ่านจากนี้ไปนะครับ และพี่วุฒิก็เข้ามาถึงด้านหลังของวัดนะครับ เป็นคล้ายๆระฆังเอ่ยมณฑปเอ่ยข้างในเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะ เดินเข้ามาเนี่ยพื้นขรุขระขรุขระรองเท้าเขาก็ไม่ให้ใส่เจ็บมากเลยครับ แต่ก็คิดถึงคนที่อยู่ทางบ้านครับไม่ได้มานะครับผมเป็นตัวแทน นำคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูครับอันนี้คือบรรยากาศหลัง วัดภูแฝดครับ วัดพระพุทธบาท อยู่บนยอดเขาไม่สูงนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับข้างหลังนี้จะมีพญานาคครับ พญานาคผมเดินจากข้างหลังมาหัวพญานาคครับสวยงามครับ เดินเข้ามาคุ้มฮะจากการเจ็บเท้าเจ็บเท้ามากๆเลย เพราะว่าที่นี่เข้ามา โดยใส่รองเท้าไม่ได้นะครับต้องถอดรองเท้ามาพญานาค ยิ่งใหญ่อลังการครับของดีอยู่หลังวัดครับ ลำบากก่อนค่อยสบายที่หลัง เราก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาครับดูพญานาคองค์ใหญ่มากครับ สวยงามอร่ามตาอยู่หลังวัดครับ ที่เขาบอกว่าอดทนครับทนความลำบากครับ ลำบากตอนต้นแล้วเราจะสบายตอนแก่ มีแล้วก็แบ่งปันครับพี่วุฒิกำลังแบ่งปันครับ จะเอาภาพสวยๆครับของวัดภูแฝด วัดภูแฝด สวยจริงๆเลยนะมาข้างหลัง ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ เรามาด้านหน้าฮะ นี่จะเห็นเนี่ย ข้างในที่เป็นวิหารอะไรผมยังไม่มีป้ายมีป้ายก็จะอ่านให้ฟังครับ แต่ด้านหลังสวยมากครับสวยแล้วคุ้มกับการ มาที่นี่องค์นี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปประธานพรครับ เหมือนอย่างที่วัดบางธงที่กระบี่ฮะทรงเดียวกันนะ ลักษณะนี้ ก็ทำนี่สวยจริงๆนะครับ แค่มาดูพญานาคเฉยๆก็คุ้มแล้วครับเนี่ย พญานาคครับข้างหลังวัด พระบาทครับ ภูแฝดอำเภอเมือง จังหวัด ชัยภูมิครับ เอาความสวยความอลังการของพญานาคครับมาฝากทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ กดติดตามผมไว้ครับไม่พลาดครับสิ่งดีๆสิ่งสวยๆงามๆมาช่วงนี้ถ่ายย้อนแสงครับ ย้อนแสงพระอาทิตย์ ถ่ายออกมาแล้วสวยหรือเปล่ายังไม่ทราบเลยนะครับ พญานาคที่วัด พระบาท ภูแฝดที่นี่สวยงามครับสวยจริงๆครับ มีพระพุทธเจ้าปางผายมือเลยครับเหมือนอย่างที่วัดบางธงเลยครับ เหมือนกันเดี้ยเลย สวยครับสวยงามอร่ามตาอย่าลืมกดติดตาม และกดกล่องของฝันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปนะครับ วันนี้ครับพี่วุฒิสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับกล่าวสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับ